สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กันในอีเวนต์แข่งขันXmas 2023 Turbo Round 2 นะฮะ Round 2 นะฮะ แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบแรกนะฮะของรอบที่ 2 นะฮะอย่าสับสนกันนะฮะ <coughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณ Libra นะกด Random เช่นเดิมนะฮะ แล้วก็ Random ได้โซเวียตเช่นเดิมด้วยนะฮะ เห็นมา 3 เกมแล้วนะฮะคุณ Libra หรืออาจจะมากกว่า 3 ก็ได้นะที่กดสุ่มแล้ว ได้โซเวียตนะฮะอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผมส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับเป็นโซเวียตเช่นกันแต่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ชื่อคุณ JPBP นะครับผมอยู่ที่ฝั่งขวาบนนี้นะครับผม อยู่ใน map Mia's Landing นะฮะ ซึ่งตามจริงแล้วนี่เป็น map ของ Red Alert 3 Uprising นะเป็น map Commander Challenge ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เขาเอามา ทำให้สามารถเล่นในเกมภาคหลักได้นะฮะเพื่อที่จะเอามาจัดแข่งขันเนี่ยนะครับผมและตรงนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ถ้าหากว่าคุณเล่นเป็นสีฟ้านะครับก็คือ map ที่แบบมันสว่างเนี่ยสีของคุณจะสว่างมากนะครับผมชนิดที่แบบแสบตาเลยทีเดียวนะแต่จะขออนุญาตไม่โฟกัสเยอะแล้วกันนะเดี๋ยวมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเสียสายตา <laughs> อ่ะ โซเวียตเจอโซเวียตด้วยกันนะฮะตานี้อ้อลืมบอกไปฮะเล่น best of one นะฮะ รอบที่ 1 นี้ เพราะฉะนั้นรอบนี้ใครชนะก็คือชนะเลยนะฮะ ก็คือได้เข้าไปรอบต่อไปเลยนะครับไม่มีการแข่งเกมที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 5 6 7 ต่อนะฮะ เล่นแค่รอบเดียวนะครับก็มาดูกันนะว่าเขาจะเล่นอย่างไรนะฮะ โอเคตอนนี้โรงทหารก็มาแล้วปั๊มทหารออกมากันอย่างเยอะเลยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน scout หรือเปล่าเอามีหมี scout ตรงนี้อยู่นะแต่ว่าเปิดเป็นแมงมุมด้วยนะ Terror Drone นะครับผม ไม่ได้ใช้ stun ด้วยนะใช้ท่าโจมตีปกติเลยนะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีฟ้าว่าไงฮะหมี อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งส่วนตรงนี้เป็นทหารกินโอ้โหความฟุ้งของแสง สุดยอดมาก ส่วนตรงนี้เป็นฝั่งสีน้ำเงินส่งหมีเข้ามาแล้วโดน Sickle ยิง แล้วมันก็จะตายนะแต่ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าอ้าวย้าย MCV มาพอดีคิดว่าสีน้ำเงินน่าจะเห็นอยู่นะว่าเขาย้าย MCV มานะ ตรงนี้มันเป็นยังไงครับฝั่งสีฟ้าเปิด Super Reactor ตรงนี้นะ สร้างรถถัง Hammer ออกมาแล้วนะฮะตรงนี้อย่างดุเดือดเลยครับมากลาง MCV ตรงนี้เลยนะฮะ ให้เป็น Construction Yard บึ้มไปแล้วนะครับ Sickle ตรงนี้ ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ delay โรงเก็บแร่ของฝั่งสีฟ้าไปได้ นิดหน่อยนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วก็โดนยิงตายอยู่ดีนะ ซึ่งตรงนี้ฝั่งสีฟ้าก็ยึดบ่อน้ำมันด้วยแต่สีน้ำเงินไม่ยึดนะฮะ ว้าวสีน้ำเงินนี่เขาชื่ออะไรนะ JPBP นะเป็นผู้เล่น คิดว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะ คือมีอยู่2อย่างนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบ หน้าใหม่เลยก็จะเป็นหน้าเก่านี่แหละฮะ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อนะ ซึ่งกรณีนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณแอนเดรมาแล้วนะ เขาใช้ชื่อว่า The Final Boss แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือ Never Cheese นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็นึกว่าเป็นคนละคนกันแต่ก็ช่างมันเถอะนะประมาณนี้แล้วตรงนี้ เอ้าแมงมุมสีน้ำเงินโดน stun อุ้ยเรียบร้อยครับ เอาแตกไปตามเพื่อนนะฮะ ฝั่งสีฟ้าแล้วตรงนี้ มีการสร้าง Crusher Crane ด้วยนะครับ ข้างๆ MCV เลยนะฮะ ข้างๆโรงเก็บแร่นะฮะ ณ จุดนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีฟ้าเอาดูด sickle มาได้นะฮะ ใครได้ปืนอ๋อคันนี้นะฮะ มีปืนใหญ่ต่อต้านยานเกราะ แล้วก็ปืนกลต่อต้านทหารราบด้วยนะ ครบครันนะ แถมมี Crusher Crane เอาไว้ซ่อมด้วยนะ เป็นอะไรที่ดีงามสุดๆเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ลาดตระเวนนะครับ ยิงหมีตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาดูซิฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ super reactor มาแล้วขอเล่น Hammer บ้างนะครับผม โอเค Construction Yard ลงมากลางไว้ณจุดนี้นะฮะ แล้วยังไงครับ จะสร้างอะไรไหม น่าจะยังนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องโฟกัสณจุดนี้ก่อนนะ โอเค โดน stun เอาออกแล้วครับ ฝั่งสีฟ้าว่าไงฮะ ยังไม่เข้านะ จังหวะนี้สีน้ำเงินตรงนี้น่าจะลงโรงเก็บแร่ได้นะ จังหวะนี้ แล้วสีฟ้าเขาก็วิ่งมาแล้วเขาก็เห็นไง แล้วเขาก็จะเอาแมงมุมมา อ๋อไม่นะ นึกว่าจะเอาแมงมุมมาสกัดการสร้างไม่ใช่นะ แค่วิ่งไปวิ่งมานะ ตรงนี้ว่าไงครับ MCV มากลางฐานตรงนี้เปิดให้Crusher Crane สร้างโรงถลุงแร่นะครับ ลงน้ำแล้วนะฮะ อย่างดุเดือดเลยนะครับ และตรงนี้ว่าไงครับ มีโอ้ Twin Blade ว้าว ความบันเทิงนะ เอ๊ะ สีน้ำเงิน เงินหมดเลยครับ ฝั่งสีน้ำเงิน Libra ไม่ใช่ JPBP เอ้าเงินก็ไม่หมดแสดงว่ากด on hold ไปเนอะเมื่อกี้ โอเคครับ ตอนนี้ Bullfrog ยังไม่มา แต่อีกสักพักก็จะมา แต่ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยเขามี copter มาแล้วนะ ความ น่ากลัวและน่ารำคาญของฝั่งโซเวียตนะฮะ ถึงแม้ว่าฝั่งโซเวียตเนี่ยเราจะรู้กันดีว่า เน้นไปที่ยานเกราะนะ แต่ว่าการที่มีสนามบินแล้วสร้าง Twin Blade ออกมาเนี่ยมันสร้างความเสียหายได้เยอะนะ แล้วถ้ามีสนามบินปุ๊บ นอกจาก Twin Blade แล้วก็จะมีเครื่องบินมิกนะ จริงๆ Twin Blade นี่เป็น unit tier 2นะ แต่ว่ามิกเนี่ยเป็น tier 1นะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะสร้าง Twin Blade ได้คุณก็ต้องสร้าง super reactor ก่อนนะฮะ แต่โดยปกติแล้วฝั่งโซเวียตถ้าหากว่ามี Twin Blade แล้วเนี่ยยังไงยังไงก็จะต้องมีเครื่องบินมิกตามมาคุ้มกันแน่นอน นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทุ่มทุนไปกับการสร้างเครื่อง Twin Blade อยู่นะแล้วก็ไม่ได้กดสร้างมิกด้วยนะตอนนี้ แต่ว่าที่แน่ตอนนี้ Hammer นำมาแล้วนะครับ3คันตามมาด้วยแมงมุม1ตัวนะฮะมี Bullfrog ด้วยนะฮะเอามาทำอะไรครับ Bullfrog รถ Bullfrog ของฝั่งสีฟ้าเนี่ยผมว่าไม่มีประโยชน์นะฮะจังหวะนี้ไม่แน่ใจว่ากดผิดหรือเปล่านะแต่ว่าที่แน่ๆสีน้ำเงินออกตามล่าเลยนะครับอ้าวโดน stun ไป1คันเรียบร้อยครับยังไงฮะ Hammer หันกลับมาดูดเลยครับผม แล้วก็ stun กันไปกันมานะสลับกันไปเอาแล้ว MCV โดน stun ด้วยเรียบร้อยครับผม Hammer บอกว่าหวานหมูเลยฮะยิงฟรีเลยครับมี drop ดาวเทียมลงมาอีกนะครับ โอ้โห ตุ้มตามตุ้มตามโดนไปเลือดเหลืองนะฮะยังไม่ถึงขั้นแดงนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่ยอมนะครับดูดด้วยนะฮะ Hammer ดูด Hammer ด้วยกันนะอย่างนี้มันก็จะได้ปืนใหญ่ไปอีกกระบอกหนึ่งนะนี่ไงครับอย่างที่เห็นแล้วก็มีTwin Blade บินผ่านเรียบร้อยครับตุ้มไปนะฮะโอ้ Twin Blade เข้าไม่ได้นะฮะจังหวะนี้แล้วก็ตกลงมาใส่ Hammer อีกโอ้โห Twin Blade เข้าไปนี่คือโดน Bullfrog สอยแน่นอนนะตรงนี้เอาโดน stun ไปเองนะครับแล้วยังไงครับ Twin Blade ร่วง1ร่วง2ร่วง3โอ้โหลำที่3ลำสุดท้ายตูมไม่รอดนะฮะ มาดูกันนะครับตรงนี้นี่อย่างเดือดเลยฮะ ฝั่งสีฟ้าก็ต้องมาเติมเรื่อยๆต้องเติมให้ทันนะเนี่ยส่วนสีน้ำเงินนี่ก็ต้องกันบ้านไว้ให้ได้นะฮะ ถ้า construction yard แตกนี่ก็ถือว่าบันเทิงอยู่นะ แต่ว่าเขามีโรงรถ1โรงก็น่าจะโอเคอยู่แล้วมั้งนะฮะ เฮ้ยตรงนี้ทันไหมครับทันไหม แตก1ตรงนี้เอามาขัดขวางอุ้ยวิ่งหนีได้อุ๊ยเรียบร้อยครับ MCV bye bye ครับ ไปแล้วนะฮะแต่ว่าฝั่งสีฟ้าทำไมเขาไม่มาเติมสักทีอะ โอ้โห สั่งสมกำลังอยู่ที่บ้านอยู่นะฮะแต่ว่าคันนี้มันโดนดูดนะครับโดน stun ด้วยอุ้ยคันนี้ติดดาว ไม่ได้นะฮะ โอ้โหแข่งกันดูดหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะครับแต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่คือยิงสดเลยนะฮะแมงมุมออกมาแตกเรียบร้อยครับ GG ครับสีน้ำเงินไม่น่ารอดแล้วฮะเหลือ Bullfrog แล้วเขามาแอบขยายฐานตรงนี้ด้วยนะฝั่งสีฟ้าเนี่ยโอ้โห อย่างบันเทิงเลยฮะตรงนี้ Hammer 2 รุม 1ไม่ไหวนะฮะแล้ว Hammer คันนี้เนี่ยนอกจากติดดาวแล้วมันยังมีปืนใหญ่2กระบอกด้วยนะฮะเรียบร้อยครับรู้เรื่องมีแมงมุมมาไม่ทันนะโอ้ทันอยู่นะฮะ หมายถึงสกัดไว้ได้ทันนะฮะแต่ว่าเข้ารถไม่ทันนะมาอีกตัวหนึ่งก็ตายไปนะครับเรียบร้อย ไม่ครับ Bullfrog แตกบึ้มไปแล้วฮะ GG ครับ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะไม่ต้องพูดเยอะเลยจังหวะนี้นะครับฝั่งสีน้ำเงินไปแน่นอนฮะยังไงก็ไม่ไหวนะครับนั่นไง เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหเปิดเกมแรกด้วยความเดือดดาลนะฮะสำหรับรอบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณลิบราฝั่งสีฟ้านะฮะแล้วคุณดูจำนวน unit ของเขานะเยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะ สิ่งก่อสร้างว่ายังไงครับประมาณนี้สีฟ้าก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาเร่งขยายฐานชนิดที่แบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะ ตรงนี้ทรัพยากรก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับผมขยายฐานลงน้ำไปจุดนั้นจุดนี้นะฮะ ก็นำโด่งเลยนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ